เส้นด้ายแห่งโชคชะตา ท่ามกลางกระแสแห่งโชค จงย้อน เส้นด้ายแห่งโชคชะตา หลุดพ้นจาก
ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับแอดมินเปิ้ลในช่อง เอ็น พี Game Caster นะครับแล้วก็ ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะวันนี้เราก็มาลองเล่นฮีโร่ใหม่นะครับที่มีชื่อว่า ฮิเอ่อฮีโน่ น่าจะใช่นะเพราะหนุ่มรถบรรทุกนะครับ <laughs> อันนั้นมันฮีโน่นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นไฮโน่ไฮโน่แล้วแต่แล้วแต่จะเรียกนะครับแล้วแต่จะเรียกเรียกนะครับ <laughs> แล้วก็ ห่างหายจากการทำคลิปนานนะเนื่องด้วยว่า ช่วงนี้งานค่อนข้างยุ่งนะแต่ก็ พยายามมาเล่นให้ดูนะแพ้ชนะก็จะลงนะโอเคไปกันเลย เป็นตำแหน่ง mage นะครับซึ่ง แอดเอามาลองฟาร์มดูนะครับ ฟาร์มได้ทีละสองหลุมนะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็ยืนให้ถูกนะครับยืนหลัง buff ฟ้านะครับ ถ้าเรายืนหลัง buff ฟ้าเราจะปาได้ทีละสองตัวสองหลุมแบบนี้นะแล้วก็จะค่อนข้างฟาร์มไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะฮีโร่ตัวนี้ก็จะมีระยะสองระยะนะครับ ถ้าเราจะเล่นระยะใกล้เราจะโดดให้โดนศัตรูนะครับเพื่อให้ได้เกาะให้ได้ skill มันจะเป็นการ คล้ายๆอ่าทีดี้หรือเปล่า skill มันจะโค้งกลับมาหาเรานะฮะถ้าเป็น เล่นระยะประชิดนะส่วนถ้าเล่นระยะไกลความรู้สึกมันจะได้ประมาณกระต่ายนะครับกระต่ายหรือว่า สลิมนะครับ skill สองจะเป็นการ พุ่งไปทิศทางที่เรากำหนดแล้วก็ mark จุดไว้คล้ายๆอ่ามูลาดนะครับเป็น ผสมระหว่างทีรี่มูลาดแล้วก็ สลิมนะครับสามตัวนะครับ เป็นสาย mage นะครับ ยืนกลางก็ได้หรือว่า offlane ได้นะครับป่าก็ได้นะครับถ้า ช่ำหน่อยก็โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นตาแรกที่เอามาลองเล่นนะครับ <laughs> ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้นะครับโอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูดีกว่า อาจจะไม่พูดเยอะนะครับโอเค ไปเรื่อย ยังไงสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ นานๆทีแอดมาทำคลิปแนวๆนี้นะครับ ช่วงนี้จะเป็นทำคลิปสั้นซะส่วนใหญ่นะโอเค เอาดักให้เพื่อนดีกว่าโอเคประมาณนี้นะครับ ถ้าเรามี ulti skill สองเราถึงจะใช้ได้นะครับ <coughs> ถ้าตอนที่เราเวลไม่สี่นะ skill สองเหมือนจะไม่มีสัญลักษณ์นะโอเค ถ้าเราใช้ ulti เสร็จมันก็จะไม่ขึ้นสัญลักษณ์ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือสัญลักษณ์ที่เราจะ warp กลับมานะครับ ถ้าเราไป warp ใกล้ป้อมนะครับ มันจะทำการ ย้อนกลับป้อมห้าวิที่แล้วนะครับแต่ถ้า เราไปทำสัญลักษณ์ เอ้ยแต่ถ้าเรา warp ออกนอกป้อมนะครับเราก็จะ warp มาตรงสัญลักษณ์ที่เรากำหนดไว้แล้วก็เลื่อนเราจะรีนะครับ โอเคผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับอันนี้ก็ลองเอามาป่าดูนะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะอันนี้ก็เพิ่ง re-rank นะเพิ่ง เมื่อกี้อยู่คอนต้นๆนะครับคอนไม่ถึงยี่สิบดาวนะไม่ค่อยได้ไต่นะช่วงนี้
จุดเปลี่ยนมาถึงแล้ว
ไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นบ่อยนะครับก็เลย ไม่ได้ไต่ rank นานนะตอนนี้อยู่ Diamond หนึ่ง Diamond สองหรือเปล่าวะ ที่มันมันจะมีประเด็นนะ
ทุกคำโกหกมักจะมีความจริงซ่อน
ยังไง ฟาร์มก่อนนะเราอย่าไปซีเรียสนะปล่อยเข้าไปนะครับ เพื่อนอยากทำอะไรให้เพื่อนทำไปนะครับเราก็ ฟาร์มไปก่อนเอ้ยเหมือนจะมีคนมากวนป่าหนึ่งทีโอเค
บนเส้นทาง
ลัส ลัดบับฟ้านะครับเราสู้ไม่ได้นะ หรือยังไม่ได้ลองสู้นะครับผมไม่ค่อยเก่งไม่ค่อย ยังไม่ชินกับตัวนี้นะยังคำนวณ damage ยังไม่เป็นมากนะครับ เพื่อนตายหมด นี้เรามาลองเล่นนะครับตาแรก <laughs> อีสานบอกตาแรกแหกมัน โอเคนะครับยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์ม ปลาไปค่อนข้างไกลนะครับได้ เรียกว่าความรู้สึกคล้ายๆสลิมนะครับ ปาให้โดนนะครับ ถ้าโดนยิ่งโดนหลายตัวยิ่งแบบถ้าเราปาไปในทิศทางที่ศัตรูอยู่เราไม่จำเป็นต้องเล็งนะครับมันจะไปเองอัตโนมัติใน skill หนึ่ง ส่วนมาก จะใช้ skill หนึ่งในการเล่นนะครับตัวนี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ สำหรับใครที่เคยเอาไป combo กับอะไรวะ โดโดโดเลียโดล่านะครับก็ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะว่ามันต้องทำยังไงนะ แอดยังไม่ได้ลอง combo นะครับเพราะว่า โดนแบนอย่างเดียวเลยจังหวะนี้ขอสักดอกโอเค เทนไม่กลับนะเมื่อกี้เทนเลือกที่จะเฝ้าป้อมนะครับก็ต้องเสียทั้งคนเสียทั้งป้อมนะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าโดนศัตรูแก๊งพยายามรักษาชีวิตเอาไว้ก็ได้นะครับถ้าเพื่อนไม่มีนะอยู่คนเดียวก็ตายเอาปาผิดฝั่ง ปาไปให้โดนสัญลักษณ์นะครับ ยังไงพี่แวน แวน รู้สึกว่าแวนแผ่นนี้ก็ค่อนข้างแรงแรงนะครับเพราะว่า damage ทั้งต่อเนื่องทั้งแรงนะครับ โดน nerf มาแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะแต่ก็ ยังโกงเหมือนเดิมนะแวน <laughs> ยังไงขออบิสซอให้เพื่อนสักตัวดิ ตอนนี้สกอร์ทีมเราก็อยู่ที่สองต่อสี่นะครับเราก็ kill หนึ่งตายศูนย์ assist ศูนย์ครับ กด punish สักทีโอเค ป้อมแตกไหม คาดว่า อืมเราไม่มีแท้งนะครับไม่มีแท้งยืนให้เรายิงนะตอนนี้ก็ค่อนข้างเล่นยากนะ เป็น support นะครับ ไม่ใช่ตัวยืนนะครับ ก็จะหนักไปในทาง เอ่อ fighter นะครับ fighter อาจจะได้ยืนนะเป็น mage นะครับ <coughs> mage คือตัวที่ยืนให้เพื่อนนะโอเคโดนสามตัวนะจังหวะนี้ขอปาขู่ไว้สักหนึ่งที กิวเขาค่อนข้างนานนะว่าน่าจะเร็วกว่านี้สักหน่อยนะ รู้สึกว่า cooldown skill นานไปหน่อย แต่ก็เล่นสนุกอยู่ ไม่ถือว่าเล่นลำบากนะครับโอเค ฟาร์มไปนะโอเคสัญลักษณ์ก็อยู่ประมาณนี้นะถ้าเรากด ulti มากลับมาแต่เราอย่าไป ulti ใกล้ป้อมนะเพราะว่า เราจะไม่กลับมาจุดนี้นะเราจะเป็นการฮิวป้อมแทนนะเป็นการคืนค่าป้อมแทนนะ พยายาม ulti ไกลๆจากป้อมนะครับ <laughs> ค่อนข้างงงเหมือนกันนะตอนแรก <laughs> skill สองไปแล้วก็ พาไปโอเคสักตัวไหม ขอสักตัวดิ อืมไม่โทน แค่คลิปไปแค่แค่คลิปค่อนข้างเร็วนะครับ ปา หลังเข้านะครับ ยังไง เอา dark เลยนะครับ ลองดิไหวไหม นี่ อืมมันต้องพุ่งให้โดนคนนี่วะ โดน creep จะไม่มีผลนะครับ ปาไปปาไปศัตรูมานะครับจังหวะนี้ ต้องถอยนะครับ เพื่อนเราไปบวกนะครับแม็กไปบวกอยู่นะครับแต่เราเมื่อกี้เราว่าจะเอาดาร์กนะแต่ ช่วยสักหน่อยดีกว่าโอเค skill สองแล้วก็ปา skill หนึ่ง ดักไปโดนอืมโดนไทย จังหวะนี้ดักหน้าโอเคเก็บเทนมาได้นะครับ อืม โอเคฟาร์มต่อนะครับ เดี๋ยวจะลองตาหน้าจะลองเล่นเป็นแบบ ประชิดนะครับระยะประชิดลองดูนะว่ามันจะไหวไหม จะเอามาป่าไม่งั้นก็จะเอาไปยืนเลนกลางนะจะลองไม่รู้ว่าจะโดนแบนหรือเปล่านะ ถ้าเล่นได้เดี๋ยวจะลองเล่นระยะประชิดให้ดูสักสักคลิปนะครับ ยำโดนด่านะครับ <laughs> เผื่อมัน work นะอันนี้ อ่าเรายืนเป็นระยะไกลอย่างเดียวนะเรายังไม่ได้เข้าแบบเข้าประชิดตัวไหนนะครับก็เลยยังไม่รู้ว่า skill ตอนประชิดมันเป็นยังไงนะ เพราะอาจจะเล่นแบบ safe ๆนิดนึงนะครับ diamond ปลอมนะตอนนี้เจอแต่พวก น่าจะเป็นคอนรีลงมานะครับน่าจะประมาณ สิบยี่สิบสามสิบดาวนะไม่เกินห้าสิบดาวนะครับ แล้วก็ตึงนิดนึงนะครับ ไอ้นี่มันไข่โอเคอือหือนิดเดียว โอเคเก็บได้นะ carry เราเก็บได้ ปลานะครับไม่ค่อยแรงนะครับมันน่าจะทำให้มันแรงแบบเห็นผลนะครับ รู้สึกไม่ค่อยแรงมากนะแต่ก็เล่นสนุกนะครับ ไม่ทันโอเค skill ก็ไม่ถือว่าไกลมากเลยเขาไม่ถือว่าแรงนะครับ แต่ก็พอ พอเล่นได้นะ <laughs> คิดถามว่าโกงไหมไม่ อืมไม่น่าโกงมาก <coughs> แบนก็ได้ไม่แบนก็ได้นะถ้าไม่อยากแพ้ก็พยายามแบนนะครับ เก็บหนึ่งตัวโอเคไม่รู้ว่าโดนคลิปตีตายหรือเปล่านะเมื่อกี้ skill หนึ่งโอเคประมาณนี้นะมันจะเป็นเหมือนกงจักรนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกลับมาหาเรานะเมื่อกี้ ยิงไม่ถึงอืมเสียดาย จังหวะนี้เพื่อนมาน่าจะจบได้นะ ปาไปโอเคครึ่งหลอด ปา ฟาไปก่อนเพื่อนไม่เอานะครับเราต้องถอยนะ ถ้าเป็นคนถ้าพุ่ง skill สองโดนมันจะเหมือนขึ้นเกาะนะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับอืม ชนะหรือแพ้เราก็จะลงนะตอนนี้ ชนะแพ้ก็ไม่สนใจนะลงอย่างเดียวนะ เอามาลองเล่นให้ดูนะว่า skill มันจะอยู่ประมาณไหนนะแต่ว่าเรายังไม่ได้ลองเล่นระยะประชิดนะครับอันนี้แอดจะยืนแบบระยะที่สองนะครับ ก็คือระยะกลางแล้วก็ระยะไกลนะ อือหือศัตรูมาป่วนอีกแล้ว ปา skill หนึ่งไปเห็นไหมครึ่งหลอดนะครับ ถ้าโดนสัญลักษณ์ยิ่งแรงนะบอกเลย
เดินไปตามเส้นทางแห่งโชค
ปาไป อือหือ มันจะ โดนศัตรูเอง ถ้ามีสัญลักษณ์ใกล้ๆ ขอแค่ปาโดน ไม่ต้องเล็งนะครับ ไม่ต้องเล็งยากนะครับ ขอแค่ปาไปในทิศทางที่ศัตรูอยู่นะครับ ไม่ต้องเล็งเหมือนเอลสูนะครับ ปา
โชคชะตาอยู่บนเส้นทาง
แต่ skill ไม่ได้ไกลเหมือนเอลสูนะ ไม่ได้ว้าว อืม โดน ไม่ถือว่าแรง ไม่ถือว่าว้าวนะครับ ไม่ถือว่าโกง ปัง ไม่โดน น่าจะโดนปรับเพิ่มอีกนะครับ รู้สึกว่าค่อนข้างเล่นยากนะ ถ้าจะเป็นตัวใหม่ต้องทำให้โกงๆไปก่อน ค่อยมา nerf ทีหลัง น่า จี เอ็ม แบบนี้ยังไม่ค่อย โกงโอเค นี่ถือว่าโกงมาก ปาดักยังไง ตามไหม ทันไหม
ท่ามกลางกระแสแห่งโชค
ปา ไม่ อือหือ skill สองของ
ฉันเห็นชะตากรรมของทุกสิ่งมานับ
คีร่านะครับ ทำให้เราปาไม่โดนนะ อืม โดน เคลียร์ เคลียร์คลิปเนี่ย เพื่อนไม่กลับไปรีเลยนะ <laughs> นี่คือปาเช็คนะครับ ปาเช็คทุกพุ่ม
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
เพื่อนจะมาช่วยไหม ลองดูนะว่าเพื่อนจะมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราเอาคนเดียวลองดูนะ ไม่รู้จะไหวนะ อืม skill หนึ่งได้อย่างเดียวเลยจังหวะนี้
ท่ามกลางกระแสแห่งโชค
แทง แล้วก็ แล้วก็ ปา โอเค เป็น mage แล้วเก็บได้นะครับ
มองออกไปสู่
เพื่อนไม่เข้านะจังหวะนี้ แม็กเข้าคนเดียวนะ น่าจะงอนนะ
จุดเปลี่ยนมาถึงแล้วแต่ยังไม่ถึงขีดจำกัด
โอเค ยี่ห้านะครับ ลืมดูแม็กนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ
หลุดพ้นจากพันธนาการ
น่าจะน้อยใจนะเมื่อกี้เพราะว่าแม็กเข้าคนเดียวนะ เพื่อนไม่ได้ตามสักคนนะ
โชคชะตาอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว
โดนไหม ไม่โดน
หลุดพ้นจากพันธนาการ
ถ้ามีตัวยืนดีๆให้ยิงนี่น่าจะสนุกนะครับ อืม โดนสัญลักษณ์สามตัว สุดแรงนะครับ ถ้ามีสัญลักษณ์อยู่บนหัวนี่แรงนะครับบอกเลย ไปแล้ว แม็กไปแล้ว เราวิ่งทันไหม เพื่อนไม่ตามนะ มีแต่เราคนเดียวนะจังหวะนี้ เขาอยู่ กำลังพุ่งไป โอเค ประมาณนี้นะครับ skill หนึ่ง แล้วก็กลับมาที่เดิม <laughs> แม็กบอกช้ามากนะครับ
มองออกไปสู่อนาคต ความผิดพลาดจะทำให้เราแข็งแกร่ง
ลองเจอกับคีร่าหนึ่งหนึ่งนะ ไม่รู้จะสู้มันได้หรือเปล่านะ ไปไหนละ น่าจะไปหาไวโอมา ไม่เจอนะครับ
บางสิ่ง ก็ไม่สามารถคาดเดาโชคชะตาได้
เพื่อนเราอีกแล้วนะเราไปไม่ทันนะจังหวะนี้ แคลรี่กับป่าอยู่ด้านล่างนะครับอือหือ
ชะตากรรมของทุกสิ่งมานับไม่ถ้วน
ไม่ทันนะเมื่อกี้
โชคชะตาจะเอียงมาตามคำสั่งของฉัน มองออกไปสู่อนาคต
สไลด์มาเลยครับ ปา skill หนึ่งไป
หอกแห่งโชคชะตา
ปา skill หนึ่งไป skill หนึ่งไปนะครับผมกับ เช็คไม่มีบอกฟ้าหาย skill หนึ่งไม่โดนนะครับนึกว่าไม่ได้เล็ง <coughs> ถ้าไม่มีสัญลักษณ์มันจะไม่เล็งอัตโนมัตินะนี่มันต้องแบบนี้มันถึงจะเล็งอัตโนมัติ ต้องปักสัญลักษณ์ไว้ที่หัวคลิปหรือว่าหัวฮีโร่นะครับ จังหวะนี้ ดักนะครับดักทาชินะครับมีไหมเงี้ย
โชคร้ายอาจมาพร้อมกับดวง
ดักทาชิไม่โดนสักตัว
ฉันเห็นชะตากรรมของทุกสิ่งมานับ
เสียบโอเค เสียบโดนไหมอือหืออือหือโดนสตัน เกือบ เกือบไม่รอด
ท่ามกลางกระแสแห่งโชคชะตา
<laughs> ปาไป
จุดตกต่ำของชีวิต
วาร์ปกลับนะที่จริงเราก็มีสัญลักษณ์นะแต่ว่า สัญลักษณ์เราทำไว้ตรงนี้นี่หว่า ตอนนี้สกอร์ก็อยู่ที่สิบสามต่อสิบห้านะครับ เราก็ช่วงหลังมาเราไม่ได้เอา Abyssal Dragon ให้เพื่อนเลยนะครับ คิดว่าน่าจะอยู่ Dark Slayer นะ ขอเช็คพุ่มก่อนจริงๆด้วยไอ้ แทงโอเคศัตรูได้ Dark Slayer นะครับ
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
ตอนนี้ mark ว่าเราอยู่บ้านนะตอนนี้ อยู่สิบห้าเรียบร้อยนะถ้ามีดอเรียสามารถ combo หยุดเวลาได้นะ ไม่รู้ว่ามันสามารถ combo กับตัวไหนได้บ้างนะครับ ทีมเรามันไม่มีตัวยืนโอเคได้หนึ่งตัว <laughs> ปามัวซัวได้หนึ่งตัวเช็คพุ่มนะครับ ต้องทำ cooldown ให้แบบเร็วกว่านี้เหมือนพี่นี่จะดีมากเหมือนตัวไออีกนิกหรือเปล่าวะอืมย้อนกลับ นี่คือ cooldown นะครับ cooldown เลือดนะ ถ้าเราใช้ไม่ทันเราก็ตายได้เหมือนกันนะ ยังไงตีเอาตัวหลังไว้ก่อน อืมเกือบตาย
ท่ามกลางกระแส
แม็กบอกเข้าฟรีตลอดช้ามาก <laughs>
จุดเปลี่ยนมาถึง
คือเราก็ช้าจริงนะเราอาจจะเข้าตัวหลังไม่ได้นะครับมี ตัวนี้มีแค่แม็กตัวเดียวนะที่สามารถลวงได้นะเราก็ลวงได้นิดนึงนะแต่เราจะออกไม่ได้นะ
หลุดพ้นจากพันธนาการ
เป็น เราครับเป็น แม็กนะครับที่ล้วงล้วงสองตัวนะครับ ส่วน carry แล้วก็ mage จะไม่สามารถ ล้วงได้นะ <laughs> ตัวเราค่อนข้าง ระยะไกลนะครับมีแต่ตัวระยะไกลนะครับ support ก็ระยะไกลนะมีแค่ แม็กตัวเดียวระยะใกล้ก็เลยค่อนข้างเสียเปรียบนะตอนนี้ไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นะครับ การเลือกฮีโร่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราก็เลือกเป็นเราเองแหละที่เลือกไม่ค่อยดีนะไม่สามารถล้วงตัวหลังได้นะครับแต่ปาแบบนี้ได้อืโดน stun จังหวะนี้กด ulti ไม่ได้ จบนะครับจังหวะนี้ สิบห้าต่อสิบแปด แม็กแม็กไม่มานะแม็กไม่กลับมาช่วยนะแม็กบอกจบ <laughs> แม็กโยนนะครับจังหวะนี้ไม่กลับมากันนะ แต่ว่าน่าจะจบนะครับ เดี๋ยวพิมพ์บอกกัน กลับมานะครับตอนนี้แม็กไม่สนใจอะไรเลยนะครับ งอนที่เพื่อนไม่เข้านะครับเพราะว่าตัวเองเข้าเร็วนะครับ ปากเก็บหนึ่งตัวนะครับชักดาวแวนนะครับแต่ว่า ไหวไหม กันได้ไหม กันได้ไหมกันไม่ได้นะโอเค <laughs> สำหรับฮีโน่ ไฮโน่นะครับพ่อหนุ่มเมดสายหอกนะครับ อยากจะกินหอกของฉันไหมก็อยู่ประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นก็ไปลองเล่นดูได้นะครับ ถ้าไม่โดนแบนนะครับ แต่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้ลอง combo แบบระยะใกล้นะอันนี้คือเราลองเล่นระยะไกลอย่างเดียวนะครับโอเค ยังไงสำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากจะพลาดชมคลิปต่อไปก็สามารถกดกระดิ่งกระดิ่ง <laughs> แจ้งเตือนไว้ได้นะโอเค วันนี้ก็จะประมาณนี้นะห้า คิว ห้าตายหนึ่ง assist ห้านะครับ ไฮโนของก็จะอยู่ประมาณนี้นะส่วน rune ก็เป็น rune เวทนะและเคลื่อนที่เร็วนะครับแล้วก็ เจาะเวทนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
Dark, take to the sky, chasing the stars. All that we said, all that we are, waiting to fly. This is the